มันยังไม่ได้กด cushion เลย มันจะมีเนื้อออกมาได้ยังไงเหรอ รับฟังแต่แม่ตัดสินนะ เดี๋ยวเราให้มาดูสุดท้ายว่าแม่จะแต่งออกมาเป็นยังไงอ่ะต่อไปทำยังไง
คุณแม่ก็จะปาดปาดอย่างนี้นะคะเนี่ย
ปาดยกสูงเนาะ
ค่ะปาดยกสูงจะได้ไม่ดูแก่
คือปกติไม่เคยแต่งหน้าให้ใครเลย
ไม่เคยเลยค่ะ My mother
ใช่ไหมใช่ไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ใช่ไหมใช่ไหม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับคุณแม่นะ เพราะว่าวันนี้เป็น special คลิปนะ ช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้ก็เลยให้แม่มาแต่งหน้าให้นะคะ ก็มาดูกันว่าแม่จะแต่งหน้าให้บิ๊กเป็นแบบไหนนะคะ ก็ไปลุ้นกันนะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ต้องทำยังไงแม่
กดไลค์กดแชร์
กดอะไรอีก
เม้น ใจเม้นแชร์ใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า แม่นะคะ จะแต่งหน้าให้บิ๊กเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ อ่ะแต่งเลย
อันดับแรกนะคะ ก็จะลงพื้นก่อน
ลงนี่เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ลงพื้นเป็น cushion ค่ะ
cushion ของอะไรเนี่ย
ของอะไรอะลูก
อันนี้ของ 3CE นะคะนี่ อ่ะลงเลยแม่ลงเลย มันยังไม่ได้กด cushion เลย มันจะมีเนื้อออกมาได้ยังไงเหรอ
อันดับแรกก็กด cushion นะคะ ปาดไปที่หน้า แล้วก็เกลี่ยตบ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 
อ่ะลง cushion
ลง cushion นะคะ ปาดไปข้างนี้นะคะว่าหน้าผิวน้องเขาเนียนมากเลย ลงไปแล้วเนียนมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย ตบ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 นะคะ เกลี่ยให้ ทั่วหน้า
แล้วปกติแม่ใช้ cushion อะไร
ไม่ใช่ cushion ของเซวาค่ะ
ทำไมถึงใช้เซวา
เพราะเซวามันใช้ดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากเซวานะแต่แม่ใช้เซวาจริงๆแล้วก็มันก็ดีจริงนะ
ครั้งแรกของคุณแม่นะเนี่ย แต่งหน้าให้ลูกสาว
แม่มองกล้องด้วยสิแม่ไม่มองกล้องเลยเวลาพูดอะไรไม่มองกล้อง สอนแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะทุกคน
ตบครั้งเดียว โอ้ใช้ได้ cushion เขาดีมากเลยนะคะ
จะอวยเกินไม่มีลูกค้า
ไม่ได้อวยนะคะแล้วผิวน้องเขาก็เนียนมากเลยค่ะ โปะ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 เข้าไปไม่ต้องเกลี่ยมากมายเลยค่ะ
เห็นไหมว่า ลงมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ลงทั่วหน้าเลยเนี่ย
แค่ข้างเดียวนะคะเนี่ย
คือจะลงแค่ข้างเดียวหรือยังไง
ใช่จะลงข้างเดียว เอียงมาข้างนี้เลย ข้างนี้ก็กดอีกนะคะ แล้วก็โปะเข้าไปหนึ่งทีนะคะ
แล้วคือแม่เลือก cushion ที่แบบสีมันขาวมากมีคนอยากออกกล้องอีกหนึ่ง3 นาทีแล้ว
3 นาทีแล้วเหรอ โอเค ทั่วหน้าแล้วค่ะ สวยงามมากเลย
โอเค รับฟังแต่แม่ตัดสินนะเดี๋ยวเราให้มาดูสุดท้ายว่าแม่จะแต่งออกมาเป็นยังไงอ่ะต่อไปทำยังไง ลง cushion แล้วลงอะไรต่อ แม่แต่งยังไงแม่ก็แต่งอย่างนั้นแหละ
แม่ก็จะใส่อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่ปัดแก้มอะค่ะ อันไหน
แม่งงมีแต่ตลับอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้
มันเยอะ เยอะแยะ
เนี่ยลองเลือกดูจะ
เยอะแยะไปหมดเลย
ไม่บอกแล้วกันลองเลือกดูเนาะลองลุ้นกันว่าจะแต่งมันไปยังไง
แม่จะแต่งออกมาสวยไหมเนี่ย นี่ไง
ดูนะทุกคน อ่ะโชว์ product หน่อยหยิบอะไรขึ้นมา
หยิบอันนี้นะคะ ปัดแก้ม
โชว์ไปใกล้ๆกล้องเออเออ
นี่มันลิปสติกนี่นา
ได้เป็นเนื้อครีม
เหรอคุณแม่ก็จะปัดปาดอย่างนี้นะคะเนี่ย
ปาดยกสูงเนาะ
ค่ะปาดยกสูงจะได้ไม่ดูแก่ <laughs> ข้างนี้ค่ะแม่ก็จะแต่งแล้วก็โปะตรงดั้งหน่อยนึงค่ะ ให้ดั้งสวย สวยงามไหมคะทุกคนสวยนะ
แม่พูดกระซิบเหมือนกลัวข้างห้องได้ยิน
โอเค แล้วคุณแม่ก็จะทาตาค่ะ
หืมอย่างนี้เหรอโอเค
<laughs> หรือคุณแม่ไม่ถนัดเพราะว่าคุณแม่ต้องใส่แว่นตาคุณแม่มองไม่ค่อยเห็น
ทำไมคุณแม่ไม่ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาแล้วนะคะ จะได้มองเห็นชัด
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
ฝั่งนี้ รู้สึกว่า ต่ำเกินไป คุณแม่ก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงให้คุณแม่นะคะ โอเค สวยละ ใช้มือได้ใช่ไหมตา
ได้แต่งใช้แปรงใช้อะไรก็หยิบเลยตามอำเภอใจอาจจะได้ไม่เงียบนะก็เลยให้ AI ช่วยคิดคำถามเนาะเดี๋ยวมาถามคุณแม่ระหว่างแต่งหน้าถ้าเลือกเมคอัพได้หนึ่งชิ้นแม่เลือกอะไร
<laughs>
ถ้าเลือกได้แค่ชิ้นเดียว
แม่เอาแก้ม
แก้มเหรอ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ใช้แก้มของอะไร
เพราะว่า ของอะไรนะที่เป็นนั่นนะคุณแม่ จำไม่ได้ อยู่มีนะตัวอย่างอยู่ในนู่นไปเอามา
ที่บิ๊กซื้อให้อะเหรออ๋อของจูดี้ดอนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วตอนแม่อายุเท่าบิ๊กเนี่ยแม่แต่งหน้าไหม
ใช่ใช่ ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่แต่งหน้าเลยเหรอ
คุณแม่เพิ่งจะมาแต่งหน้าตอนที่มีลูกสาวนี่แหละค่ะ
ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่นะคะ
55แล้วค่ะ
56ไม่ใช่เหรอ
55 56ค่ะ
โกงอายุนะทุกคน
โกงอายุจะแต่งประมาณนี้แหละค่ะ
แม่จะแต่งหน้าประมาณนี้นะทุกคน
<laughs> แล้วก็จะลงลิป
เอ้ยแต่งตาเสร็จแล้วเหรอ
แต่งตาเสร็จแล้ว เอาแค่นี้
อืม
เขาบอกว่าไม่ให้แต่งเยอะ
ไม่
เรานั่นแล้วเขาให้แต่งแค่ บางๆเราจะได้ไม่แก่
อันนี้ใครบอก
ดูใน YouTube ค่ะ
ดูช่องไหนเนี่ย
ช่อง bbingbig <laughs> คุณแม่ก็จะใช้ลิปสติกสีนี้นะคะ คุณแม่ชอบโทนออกชมพู ชมพูออกอย่างนี้เหรอไม่ถนัดเลย ครั้งแรก เม้มๆหน่อยค่ะ โอเคไหน
คือปกติไม่เคยแต่งหน้าให้ใครเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
อืม
แต่งให้ลูกสาวคนแรกเลยค่ะเนี่ย
อืมเป็นเกียรติมาก
ลูกบอกว่าให้แต่งหน่อยวันแม่
อืม
ก็เลยมาแต่งให้ลูกสาว สวยสวยไหมคะ
อืม สวยไหมคะทุกคน
คุณแม่ชอบโทนแบบนี้ค่ะสีชมพู
ทุกคนสวยไหมคะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวให้แม่ไปอ่านคอมเมนต์
<laughs>
แล้วถ้าแม่มีช่อง YouTube จะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
มา ดิอะไรดี มาเถอะ
อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะแต่งประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ไหม
แม่ก็สิว่าเอาใหม่ไหมทุกคนว่าไง
เอาใหม่ไหม
ก็เป็นจอยๆเนาะวันเนี้ยแต่งคลิปจอยๆแล้วกัน เป็นไง
และอย่างมันไม่ถนัดด้วยนะ
เออไม่เคยแต่งหน้าให้คนอื่นเนาะ
ไม่ถนัด ใช่ไม่เคยแต่งหน้าให้คน
คิดว่าออกไปหน้านี้ได้ไหมข้างนอก
ก็ได้อะ
ก็ได้
สำหรับแม่ก็ได้
ก็ได้ ก็ได้
ไม่มี ไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่ได้ถูกต้อง
อยู่ที่ความชอบของใคร
เออแล้วชอบไหมแบบเนี้ย
ก็ชอบ
ก็ชอบ
ก็ชอบเพียงแต่บางทีแม่ครั้งแรกเนาะแม่ก็อาจจะเกลี่ยไม่นี่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เขียนคิ้วหรอปกติแม่ไม่เขียนคิ้วหรอ
ไม่ค่ะแม่เติมแต่หางนิดเดียว
หรอแล้วไม่เติมให้บิ๊กหรอ
ไหนลองเติมดูดิจะออกมาเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยซอกินคิ้วอยู่ไหนล่ะ
ไม่คิดว่าเรามีนิสัยอะไรที่เหมือนกัน
ชอบความสวยความงาม
อีกฝั่งนึงอันนี้มันมาคาร่าคิ้ว
ไม่ใช่ มันไม่
ดึงดึง มีนิสัยที่เหมือนกันคือชอบความสวยความงามอย่างเดียวเหรอ
ชอบความสวยความงามเนาะ
จะเป็นเหมือน AI ที่ทำงานได้อย่างเดียวนะคือถ้าโฟกัสกับแต่งหน้าแล้วจะคิดอะไรประมวลผลอะไรไม่ได้หรอก
แม่ใช้แต่ดินสอเนาะแม่ไม่ถนัดใช้อันนี้เนาะ
นี่ก็ดินสอ
ดินสอทำไมมันใหญ่จังนะ ทุกคนลูกจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย <laughs> ไม่ถนัดฝั่งนี้จะสวยกว่าฝั่งโน้นนะ
อืมฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งนู้น
ใช่
ทำไมฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งนู้น
มันถนัดกว่าเห็นไหม
อืมอืม อืมทุกคน
เห็นไหมทุกคนดูไหม
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้คุณแม่บอกว่าฝั่งนี้จะสวยกว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้
ใช่
เป็นไง
ใช่
มีคิ้วแล้วสวยขึ้นนะ
แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้เติมคิ้วก็เลยยัง ไม่สวย
อืม
วิกก็เลยยังไม่กล้าออกข้างนอกวิกว่าหน้าแบบนี้ออกข้างนอกได้ไหมใช่ไหม
มีคิ้วแล้วก็ไม่ออก
มีคิ้วก็ไม่ออก เอาก็เป็นสีสันอีกแบบนึงเนาะสไตล์ใครสไตล์มันชอบใครชอบมันใช่ไหมคะทุกคนใช่
ชอบใครชอบมันเพื่อนชอบไหม ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม
<laughs>
จบยังคิดว่าจะแต่งอะไรอีกไหมเนี่ย จะมีอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็อยากทาตาอยู่นะแต่แม่คุณแม่ไม่เคยทาแต่ไม่รู้ว่าคุณแม่จะแต่งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
อ่ะลองเอาเต็มที่จัดไปจัดไปให้เต็มที่เออ
จัดเต็มเลยเนาะ จัดเต็มเลย
จัดไปให้เต็มที่
ทาตา
อ่ะ
ที่ทาตาต้องอันเล็กๆใช่ไหมที่ทาตามันจะออกมาดีไหมล่ะนี่เอาสีนี้ไหม
ให้โชว์หน่อยใช้อะไร
แม่ คุณแม่จะใช้นี้นะคะ
อืม
เอาแบบเลื่อมๆหน่อยอะค่ะ
อืม
เอาเป็นมิติทางตา ปกติคุณแม่ก็ไม่เคยแต่งหรอกค่ะแต่ก็ดูแต่ใน YouTube ของลูกนั่นแหละค่ะของต้อง bbingbig บิงบิ๊กพาทำยังไงก็ จะฝึกดู ไม่ถนัด
อะไรอะไร อันนี้คือวาดอะไรเนี่ย
ก็ให้ตามันมีมิติหน่อยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าในช่อง bbingbig บอกว่าเวลาแต่งให้จะได้มีมิติ
ได้เลยตามสบาย
โอเค
โอเคสวยยัง
สวยละ มีมิติขึ้นมาหน่อยนึง
มีมิติขึ้นมาแล้วเนาะ
<laughs>
พอยังบทยัง
พอแล้วค่ะพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
อันไหนลอง present หน้านี้สินำเสนอสิเป็นยังไงหน้าเนี้ย ทำอะไรบ้างไหนลองพูดสรุปอีกทีหนึ่งทำอะไรกับหน้านี้บ้าง
อ๋ออันดับแรกนะคะก็คือทา cushion ค่ะ
อืม
ทา cushion เสร็จแล้วก็มาปัดแก้มค่ะปัดแก้มเสร็จแล้วก็มาทาตา
อืม อืม
ทาตาเสร็จแล้วก็มาทาลิปสติกทาลิปสติกเสร็จแล้วก็มาเขียนคิ้วแล้วก็มาทาใต้ตาหน่อยนึงค่ะ
อืม อืม
ก็สรุปแล้วก็ได้เท่านี้ค่ะคุณแม่ก็ได้เท่านี้
โอเคเนาะมือใหม่หัดแต่งให้คนอื่นเนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ ถือว่าสอบผ่านนะทุกคนลองคอมเมนต์มากันดูนะคะหรือถ้าใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกอยากให้คุณแม่มาออกช่องอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเลยคุณแม่
บ๊ายบาย